สารพันข่าวสารวันนี้ชมขบวนแห่นางรำบูชาพระธาตุพนมในงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ สนุกสนานกันต่อกับสีสันการแข่งขันประเพณีวิ่งควายที่จังหวัดชลบุรี ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทยจะพาไปชมศิลปะการแทงหยวกกล้วยของชาวชุมชนวัดใหม่อมตรสที่นับวันยิ่งหาดูได้ยาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ คุณอุศนีครับ
ว่ายังไงคะ
ออกพรรษาแล้วนะครับ
ค่ะก็ทำบุญนะคะ วันนี้มีทำบุญตักบาตรครั้งใหญ่
ได้ไปทำไหมครับเมื่อวานนี้
ไม่ว่างจริงๆ แต่ว่าเป็นคนดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้บริสุทธิ์
แต่ ดูเป็นคนอิ่มบุญอยู่แล้ว
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อวบอิ่มมาตลอดนะครับอ่ะ
<laughs> ตั้งแต่กินเจอะค่ะ <laughs> ยังไม่ลงเลย
วันนี้นะครับข่าว Thailand Only นะครับเรารวบรวมเอาบรรยากาศเก็บตกช่วงวันออกพรรษา
ค่ะ เมื่อวานเนาะ
ใช่ครับเอามาฝากกันหลากหลายพื้นที่เลยนะครับโดยเฉพาะการชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับที่จังหวัดหนองคายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานับรวมได้นะครับ293
ค่ะ
ลูกด้วยกัน
โอ้โหเกือบ300ลูกอ่ะ
คุณนับคุณนับคุณนับ
นี่บางคนบอกถึง400นะคือบางที
นับนับนับ
อะไรคน
<laughs> นับคน
ถ้าคนนี่เป็นแสนนะ
นะครับบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายนะครับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างก็ไปร่วมชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพบบั้งไฟพญานาคลูกแรกเนี่ยขึ้นเมื่อเวลา 18:20 น.
6 โมงกว่าๆเอง
นะครับที่บ้านหนองแก้วอำเภอโพนพิสัยนะครับจำนวน3ลูกด้วยกันจากนั้นก็มีบั้งไฟพญานาคนะครับทยอยเกิดขึ้นในหลายๆจุดจนถึงเวลาประมาณ
ค่ะ
22:30 น. 4 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ไม่มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นอีก นอนเร็ว
รีบรีบเดี๋ยวเขาบอกวันนี้อาจจะมีนะก็ไม่แน่
ครับ ก็อาจจะหมดเร็วไปหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้แต่ก็นับยอดรวมนะครับได้293ลูกด้วยกัน
เยอะค่ะ
โดยที่อำเภอโพนพิสัยนะครับเกิดบั้งไฟพญานาคที่บ้านหนองแก้วเนี่ย46ลูกหน้าวัดไทย4ลูกอำเภอรัตนวาปีนะครับเกิดที่บ้านท่าม่วง122ลูกเยอะที่สุดนะครับและที่บ้านน้ำเปนะครับ118ลูกนะครับส่วนที่บ้านผาตั้งอำเภอสังคมนะครับมีรายงานพบบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้น3ลูกด้วยกันนะครับรวมแล้วก็293ลูกนั่นเอง
ค่ะ
โดยปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมประมาณ 200,000 คน
ก็เยอะนะ
ก็แต่ถือว่าลดลง
จากปีที่แล้ว
ใช่ครับลดลงมานะครับเนื่องจากบรรยากาศทัศนวิสัยมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยเพราะว่าฝนตกนั่นเองนะครับก็มีบรรยากาศที่หนองคายมาฝากกัน
เมื่อวานมีฝน เห็นบอกคืนนี้อาจจะมีอีกนะคะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะส่วนที่นครพนมเองอันนี้ก็มีเทศกาลวันออกพรรษาเป็นไหลเรือไฟ
ครับ ครับ
ที่พระธาตุพนมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครพนมนะคะที่นี่นี่แหละค่ะเขามีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมรำบูชาพระธาตุพนมของสาวงามมีไฮไลท์อยู่ที่นี่เลย
ครับ
สาวงามสวยนะ
สวยสวยครับ
สวยหลายชนเผ่า
อยู่ก็ อ่านข่าวคุณอุศนีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็นใครสวยไปหมด
อันนี้ 7ชนเผ่าอันนี้เผ่าไหนไม่รู้
นี่
เผ่าที่8นะ 1,000 คนน่ะคือสวยมากนะคะมาร่วมร่ายรำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะท่องเที่ยวบอกว่าประทับใจจริงๆไฮไลท์ปีนี้นอกจากการมีการร่ายรำของสาวๆ7ชนเผ่าแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ หุ่นเขาดูผอมสะอดสะองเนาะ
เขารำทุกวันมันก็ต้องแบบออกกำลังกายไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่ว่าผมชินกับคุณใช่ไหม อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อย่าเทียบกันนะคะปีนี้เนี่ยมีการจัดงานประกวดไหลเรือไฟของชาวบ้านด้วย
ครับ
คือเขามีการเอาดวงไฟเนี่ยไปประดับเขาเรียกอะไรประดับ
อืม ประดับประดับ
ตกแต่ง
ครับ
ที่เรือเนี่ยนะคะกว่าลำละมากกว่า 30,000 ดวงด้วยกัน
ครับ
ถือว่าเยอะมากนะคะก็มีเรือเนี่ยนะคะสวยงามอย่างที่เห็นนี่ก็เป็นเห็นไหมยังรำไม่เสร็จเลยเพราะมัน7ชนเผ่านะคะ
อ่า ใช่ครับ
เยอะจริงๆ
ไปต่อกันที่เทศบาลนครสงขลากันบ้างนะครับ ก็จัดงานประเพณีแห่ผ้าห่มองค์พระเจดีย์นะครับ หลวงพ่อบนยอดเขาตังกวนนะครับ ในช่วงเทศกาลออกพรรษา โดยจะแห่ไปตามถนนต่างๆในเขตเทศบาลนครสงขลานั่นเองครับ ก่อนจะอัญเชิญนะครับผ้าห่มองค์พระเจดีย์หลวงนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขาตังกวนทางบันไดพญานาค
นี่
ท่ามกลางประชาชนนะครับ เป็นจำนวนมากที่ไปร่วมพิธีในครั้งนี้นั่นเองครับ
นั่นต้องพัดกันเลยนะคะ
โอ้โหไม่ใช่
จะเป็นลม
เตี้ยๆนะต้องบอกว่าทั้งนี้นี่ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของประชาชนชาวสงขลานั่นเองครับรวมทั้งยังส่งเสริมและพัฒนาเจดีย์หลวงนะครับบนยอดเขาตังกวนให้เป็นแหล่งรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้ได้สักการะบูชาก็เป็นสิริมงคลแก่ ชาวสงขลาและก็นักท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะมาขึ้นเหนือกันหน่อยค่ะที่นี่เขามีประเพณีตักบาตรเที่ยงคืน
นะครับ โอ้โห
ปกติเขาจะตักกันตอนเช้าใช่ไหม
เช้ามืด
นี่เที่ยงคืนเลยนะคะหรือที่ภาษาเหนือเขาเรียกว่าการตักบาตรเป่งปุ๊ดนะคะก็เกิดขึ้นบริเวณถนนในเขตเทศบาลเมืองเชียงรายบรรยากาศคึกคักค่ะปีนี้บอกมีวัยรุ่นด้วยนะวัยรุ่นเนี่ยจะมาตักบาตรเที่ยงคืนกันเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ
ส่วนใหญ่เช้าๆจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไงผู้เฒ่าผู้แก่
ไปงานเยอะๆคนเยอะๆงานบุญเยอะๆแบบนี้ระวังด้วย
ใช
รอง่เท้าแตะ
ถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวจะหายใช่ไหม
เป็นห่วง
เป็นห่วงนะคะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เขามีความเชื่อนะคะทำให้ร่ำรวยรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จแล้วก็เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวล้านนาที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานด้วย
ไปหลายงาน ครับ ครับปิดท้ายกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับชาวบ้านร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองคะเชนนะครับจัดประเพณีออกขอทานข้าวต้มนั่นเองครับซึ่งจัดสืบทอดกันมานับ
แปลก
100 ปีแล้วนะครับ เพื่อออกขอทานข้าวต้มจากชาวบ้าน โดยมีทั้งข้าวต้มมัด แล้วก็ข้าวต้มลูกโยนด้วย
เดี๋ยวนะ
โอ้โหนี่
อันนี้เรื่องอะไรนะ
รู้สึกจะเป็น
Scary Movie
ใช่ใช่
มาด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> เป็นสีสันนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเตรียมไปถวายพระสงฆ์ในช่วงเช้า
ค่ะ
ก่อนจะมีพิธีทำบุญออกพรรษาเพื่อให้พระสงฆ์ได้ฉันข้าวต้มมัดนะครับ รองท้องก่อนทำพิธี เนื่องจากในวันออกพรรษาเนี่ยพิธีจะยาวมาก
จริงจริง
อาจทำให้หลวงพี่ทั้งหลายรู้สึกหิวและอาบัติได้นะครับ โดยขบวนขอทานข้าวต้มในปีนี้นะครับ จัดให้มีขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่โดยมีนายอำเภอและนายกอบตนะครับ ถือบาตรออกขอทานนำหน้าชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะมีแต่งตัวเป็นผีอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ตอนแรกนึกว่าฮาโลวีนไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะ
นะครับ ซึ่งจากคำบอกเล่าในพระพุทธศาสนาเนี่ยในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ นรกจะมีการปล่อยผีออกมาขอส่วนบุญ โดยให้ชาวบ้านได้ทำบุญนั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีขบวนแห่พระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อเพชร และการตีเกราะเคาะไม้นะครับ และก็เครื่องดนตรีเพื่อสร้างความครื้นเครงให้กับขบวน เป็นสัญลักษณ์ประจำที่ปฏิบัติกันสืบทอดต่อมานั่นเองครับ
โหถือว่าประเพณีนี่หลากหลายนะคะในหลาย
ใช่
ๆ ที่ด้วยกันนะคะก็
ครับ
สีสันเอามาฝากคุณผู้ชมเก็บตกเมื่อวานนี้หลายที่คึกคักนะคะแต่ว่าฟ้าฝนเนี่ยมันยังไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
ฝนยังตกอยู่เลยช่วงนี้
ครับ
นะคะมาดูอีกหนึ่งประเพณีอันนี้สำคัญมากนะคะ
งานนี้นี่ฟ้าฝนอาจจะเป็นใจก็ได้
มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าวิ่งยิ่งคึกคักและยิ่งฝนตกมันยิ่งสนุกโคลนเนี่ยมันยิ่งมันเพราะว่ามันเป็นประเพณีวิ่งควาย
ใช่ไหมยิ่งคึกคัก <laughs> เออครับ อือหือ เข้าตาไม่เท่าไหร่เข้าปากนี่
<laughs> วิ่งควายเนี่ยที่ชลบุรีนี่ถาฝนตกลงมาหน่อยนี่มันจะแบบเละเทะน่าดูเลยเนาะ
<laughs> ครับ นี้่ มันจะชุ่มฉ่ำ
แข่งกันสังเกตเห็นไหมฮะควบกันแบบลืมหูไม่ลืมหูลืมตากันเลยทีเดียวนะคะเป็นบรรยากาศการแข่งขันประเพณีวิ่งควายประจำปีนี้ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่143แล้วนะ
ครับ ครับ
ยาวนานจริงๆก็มีคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยท่านมาเป็นประธานในการเปิดงานด้วย
ครับ
ประเพณีนี้เนี่ยถือว่าเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดชลบุรีเลยนะคะส่วนใหญ่จะ
ครับ
จัดขึ้นเนี่ยในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน
เออ
11ก็คือก่อนวันออกพรรษา1วัน
ครับ สังเกตวิธีขี่ควายเนี่ยมันจะค่อนมาทางท้ายมันทางก้นมัน
ทำไมแม่เวไปนั่งหน้าหน่อยอะ
มันอาจจะกระแทกมั้งหรือยังไง
มันเป็นเทคนิคใช่ไหมคะนั่งท้ายๆหน่อย
เอออาจจะเป็นลักษณะจำเพาะไม่เหมือนขี่ม้า
ถูกนะคะ
นะครับ
งานเนี่ยมีไปจนถึงวันที่10ตุลาคมคือวันพรุ่งนี้เลยนะคะแต่ว่าเมื่อวันที่7เนี่ยก็เป็นวันวิ่งควายที่บอกมีทั้งรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ควายประเภทสวยงามตลกขบขันก็มี
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ควายตลก
ควายตลกมุกเต็มไปหมด
โอ้โห
นี่เป็นยังไงมัน
ตัวมันคงขรุขระน่าดู
<laughs> แบบประเภทประกวดสุขภาพควายก็มีนะตัวไหนสุขภาพดีก็ได้รางวัลกันไปนะคะแล้วก็มีการประกวด
<laughs> อ่าอ่า ครับ อ่า
สาววงเล็บเหลือน้อย นี่เขาเขียนอย่างนี้มา
อาวุโสนั่นแหละ
อาวุโสนะคะมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านต่างๆก็เนี่ยแหละค่ะสนุกสนานอย่างที่เห็นนะคะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของที่ชลบุรีได้เป็นอย่างดีประเพณีนี้ดังอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะไปดูกัน
ครับ
นะแต่คุณพี่คนนี้ใส่สีแดงก็ไม่เป็นไรนะไม่เกี่ยวใช่ไหม ตัวไหนชนะเนี่ย
นะครับถ้าพูดถึงประเพณีวิ่งควายนี่ถือเป็นประเพณีนะยังไม่ถือเป็นกีฬาแต่ถ้าพูดถึงกีฬานะครับมหกรรมกีฬาแห่งความยิ่งใหญ่ของชาวเอเชียนะครับเอเชียนเกมเพิ่งจะปิดฉากไป
ค่ะ ยัง อ๋ออินชอนเกม
ใช่ครับแล้วก็บรรดานักกีฬาที่ไปสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยก็ทยอยกันกลับบ้านแล้ว
ค่ะ กลับแล้ว
นะครับครั้งนี้สร้างความภาคภูมิใจนะครับ47เหรียญทองด้วยกันนะครับเราจะไปชมบรรยากาศนะครับต้อนรับบรรดานักกีฬาที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยกันครับติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ ค่ะ
ลีลาการตำส้มตำของราชินีเหรียญทองกีฬาจักรยาน BMX เอเชียนเกม อแมนดาคาหรือน้องหยอง ในพิธีบายศรีสู่ขวัญและงานต้อนรับของเธอ ซึ่งจัดขึ้นที่บ้านหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ก็สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับที่มารอต้อนรับเธอกลับบ้านได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะโดยกิจกรรมการต้อนรับเธอก็เริ่มตั้งแต่ที่สนามบินและการร่วมปั่นรถจักรยาน BMX ของตัวเองพร้อมขบวนแห่มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองอุดรธานีไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีเพื่อถวายสักการะระยะทางรวมกว่า 8 กิโลเมตรเชียว นอกจากนี้น้องหยองยังกล่าวเป็นภาษาอีสานขอบคุณคนไทยด้วยนะคะว่ารู้สึกดีใจมากไม่คิดว่าจะมีผู้ที่ชื่นชมยินดีกับตัวเองมากขนาดนี้พร้อมทั้งขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะและเมื่อถูกถามว่าอยากร้องไห้บ่ล่ะอแมนดาก็ตอบทันทีนะคะว่าร้องไห้แล้วจ้าก็เรียกเสียงหัวเราะในความเอ็นดูเธออย่างมากเลยล่ะค่ะ
นี่ดีใจหลายๆที่สุดเลยจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ ก็ให้แล้วจ้ะ
นอกจากนี้ยังมีฮีโร่เอเชียนเกมอีกหลายคนที่ได้เดินทางถึงประเทศไทยแล้วอย่างน้องนุกหรือนางสาวบุษบากรสุขพันธ์นักกีฬากอล์ฟเหรียญทองประเภททีมหญิงและเหรียญเงินประเภทบุคคลหญิงก็ได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงรายแล้วเช่นกันซึ่งกิจกรรมก็ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และอบอุ่นมีนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับพร้อมประชาชนเป็นจำนวนมาก ต่อกันอีกหนึ่งสาวเหนือกับน้องรุ่งหรือนางสาวรุ่งทิพย์ตนขิงนักกีฬาทีมชาติไทยที่คว้าเหรียญทองเซปักตะกร้อทีมชุดหญิงซึ่งจังหวัดแพร่เองก็ได้จัดขบวนต้อนรับน้องรุ่งและก็มีการแห่รอบเมืองอย่างยิ่งใหญ่รวมถึงมีการจัดเวทีเพื่อประกาศเกียรติคุณและมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เธอค่ะ ไม่เพียงแค่สาวแกร่งแห่งอินชอนเกมส์เท่านั้นนะคะ ชายหนุ่มก็เข้มแข็งและก็มีความสามารถไม่แพ้กัน ซึ่งรวมเหรียญที่ทัพนักกีฬาไทยสามารถคว้ามาได้ จากศึกอินชอนเกมส์ครั้งนี้มีถึง 47 เหรียญด้วยกันค่ะ ทั้งเหรียญทอง 12 เหรียญ เหรียญเงิน 7 เหรียญ และเหรียญทองแดง 28 เหรียญ เอาเป็นว่า Thailand Only ขอชื่นชมสำหรับความทุ่มเทของพวกเขาและเธออย่างสุดหัวใจเลยค่ะ
โอ้โหตบมือให้เลยนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่ง่
ใช
สำหรับฮีโร่เอเชียนเกมอินชอนเกมของเรานั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับนี่แหละเมืองไทยจะพาไปรู้จักมือแทงหยวก
โอ้โหขั้นเทพ
อันดับต้นๆของประเทศเลย
ค่ะ
อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่วัดใหม่อมตรสนี่เองครับ
อุ๊ย ผิวไม่กระ